สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับในวันนี้เราจะมาบอกโค้ดนะครับใหม่ สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะเป็นโค้ดของเดือนนี้นะเหมือนไม่ใช่หรอกเป็นโค้ดของวันนี้เลยแหละเป็นโค้ดใหม่เลยนะครับในวันนี้เราก็จะมาแจกกันเป็นโค้ด Toy Roblox เอ้ยไม่ใช่ Toy Roblox Toy Roblox นะครับเป็นแบบแบบ เป็นหูกระต่ายอ่ะเออเป็นของตกแต่งอะไรเงี้ยนะครับก็จะเป็นโค้ดนี้เลยนะ นี่ เป็นโค้ดนี้เลยนะ เป็น สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เดี๋ยวผมนะ จะทิ้งอาโค้ดไว้นะครับ ตรงใต้ล่างคลิปเนาะแล้วก็จะทิ้งเว็บไซต์ลิงก์โค้ดไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ แล้วก็จะอ่าทิ้งแบบโค้ดเวลามีโค้ดตัวอะไรบ้างนะครับ ทิ้งไว้ตรงกลางหน้าจอนี้เลย โอเคนะครับ ก็จะเป็นนี้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยมีอะไรบ้าง โอเคนะครับ ถ้าโค้ดนี้มันได้นะ มันก็จะขึ้นว่า promo code นะครับ อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยไม่รู้ว่าช่างผมมันนะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าอวตารเลยดีกว่า เท่านี้เราก็จะได้ของมาแล้วนะครับ ซึ่งเราจะได้เจ้าตัวนี้มา นี่ เป็นอ่า rabbit นะครับ อืม เป็นแบบหูกระต่าย ซึ่งมันดูเหมือนหูกระต่ายแบบ อันนี้ผมแบบมันดูแปลกๆอะหูกระต่ายอะไอเนี่ยมันดูแปลกๆอะผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูนะ เดี๋ยวรอดูนะ เนี่ย ดูดิ โคตรแปลกอะโอเคครับ ก็จะเป็นโค้ดนี้นะ สามารถเอาไปใส่ตกแต่งร่างกายนะครับ สิ่งของอะไรได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้เราก็มีเพียงแค่นี้แหละ เป็นคลิปสั้นๆนะครับ โอเคไปแล้ว
จุบุจุบุ